เออเรื่องไอ้นี้มันดี
เนี่ยผมอ่านแล้วแบบเฮ้ย
มัน
คือเราปล่อยจนแบบว่ามันบานปลายไปหลายมุมหลายมิติเลยเนี่ยนะครับ
เออมันใช่ใช่ใช่ไหนว่ามาสิ
เอาในมุมของการด้านเศรษฐกิจก่อนเนี่ยนะครับรองศาสตราจารย์ดร.อัจพิสารวณิชนะครับนักวิชาการด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ย เขาให้ข้อมูลอันนี้น่าสนใจนะตอนนี้บอกว่าตอนนี้แรงงานต่างด้าวเนี่ยทั้งพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามและจีนเข้ามา ทำงานในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากขึ้นนะแล้วก็รวมตัวกันเป็นชุมชนใหญ่ๆเพิ่มมากขึ้นยากต่อการควบคุม ปัจจุบันคาดว่ามีแรงงานพม่าอยู่ในประเทศไทยเนี่ย 3-5 ล้านคนนะครับรองลงมาก็กัมพูชา 1-2 ล้านคน แล้วก็เวียดนามลาว 1 ล้านคนเวียดนามประมาณ 4-5 แสน นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า
ค่ะ
กลุ่มแรงงานพม่าเนี่ยซึ่งดูจะมี ปัญหาที่ต้องจับตามากที่สุดเพราะว่ามี การรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมากนะครับจึงเริ่มเห็นการชุมนุมเคลื่อนไหวตรงนั้นตรงนี้มีการนัดรวมกลุ่มทำกิจกรรมที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเมืองบ้างทำตัวเป็นมาเฟียเกะกะระรานทำให้เกิดปัญหาสังคมและอาชญากรรมตามมา ประเด็นที่อาจารย์เขาเป็นห่วงเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งขึ้นทะเบียนถูก และลักลอบนะคนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนไม่อยู่ในระบบภาษีก็ไม่ต้องเสียภาษีและต่างด้าวที่ลักลอบทำธุรกิจในไทยก็ไม่ต้องเสียภาษีแต่เขาใช้ระบบสาธารณูปโภคของไทยใช้บริการทางการแพทย์แรงงานเหล่านี้มาอยู่และบางคนอาจจะมีลูกมีหลานซึ่งก็ถือเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตนะคือมาใช้ทรัพยากรของเราอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
มีลูกออกมาเนี่ยก็ต้องเรียนในโรงเรียนไทย
ค่ะ
เราก็ต้องแบกรับให้เรียนฟรีไงของเรามีโครงการเรียนฟรี
อืม
ก็เป็นงบประมาณของเรานะครับอันเนี้ยจะเป็นปัญหาด้านงบประมาณของไทยอย่างมากเลยเนี่ยนะครับในขณะที่พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษสรพนะ ให้ข้อมูล น่าสนใจหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับบอกว่า ปัญหาที่หนักมากในขณะนี้คือชาวพม่าเข้ามาประกอบอาชีพต่างๆแข่งกับคนไทยไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านอาหารขายสินค้าต่างๆตลาดสดบางแห่งพ่อค้าแม่ค้ามีแต่คนพม่าบางพื้นที่เจ้าของตลาดเป็นพม่าซึ่งผิดกฎหมายไทยแต่กระบวนการควบคุมแรงงานต่างด้าวของเรามันล้าหลัง
อืม
นะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ใต้อิทธิพลของชาวพม่าเพราะเขาจ่ายเงินให้ บางพื้นที่เนี่ยนะคุณผู้ชมเชื่อไหมครับ
อืม
เขามีการตั้งกันเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันดูแลกันเองนะผ่านกรุ๊ปไลน์ต่างๆ
ค่ะเออไม่ ได้เป็นมหาดไทยแต่เขาเรียกเขากันเอง
เขาเป็นกันเอง
แล้วตั้งกลุ่มไลน์
ดูแลกันเองใครมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเขาจัดการกันเองนะอันนี้พลโทนันทเดชบอกแบบนี้นะ
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็มาทำธุรกิจ
มึงมีผู้ว่าเปล่า
อีกหน่อยอาจจะยกระดับเป็นนายอำเภอ
<laughs> ผู้ใหญ่กำนันนายอำเภอ
นะ แล้วเห็นดูในรูปนะอันนี้เครดิตแมเนเจอร์ออนไลน์นะ มีการแต่งตัวคล้ายๆกับพวกเจ้าหน้าที่ของกรมการปกครองอ่ะ
อ๋อคือออกแบบเลยให้พวกพม่าทั้งหลายเห็นให้รู้ว่าตกใจนะต้องตกใจนะ
เป็นตำรวจของเขาอ่ะ
เอออ๋อมีตำรวจด้วยมีทหารด้วยตัวเองมีผบ
ไปรับเรื่องร้องเรียนว่าอยู่ตรงนี้มีปัญหาอะไรบ้าง
<laughs> เอ
นะมีวงมีวออะไรเรียบร้อย
เก๋เว้ยแต่ไม่มีโรงพยาบาลของตัวเองเนาะ
นี่ แล้วตอนนี้ไม่ใช่มีแต่เข้ามาแต่แรงงานนะ
อืม
นักธุรกิจพม่าก็เข้ามาเยอะนะ
อืม
คือทำแบบก๊อปปี้โมเดลของจีนมาเลยนะ
ค่ะ
มาทำประมงก่อสร้างโรงงานมาทำ เปิดบริษัททัวร์รับเหมาก่อสร้างเปิดร้านขายของ นะขายสินค้าให้ชาวพม่าขับรถสองแถวรับส่งชาวพม่าในไทย
อืม ค่ะ
ซื้อคอนโดให้คนพม่าเช่ากันเอง
ค่ะ
นะ มาทำธุรกิจค้าส่งค้าปลีกอะไรต่างๆเหล่านี้นะคือมีทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายซึ่ง อันเนี้ยมันไม่ใช่อยู่แค่ปัญหาแรงงานและมันจะลามไปเรื่องของความมั่นคงด้วยที่พลโทอนันทเดชเขากังวลนะครับ
ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าพม่าเนี่ยแบ่งออกเป็นหนึ่งกลุ่มแรงงานไร้ฝีมือนะคะสองทักษะฝีมือจบปริญญาตรีสามนักธุรกิจมีเงิน ที่เข้ามาในเมืองไทยอันนี้คือปัญหาพม่าบุกไทยนะคะ